เรื่องย่อสั้นละครดุจเล่ห์ดาวลวงตอนที่ 11 ดาหวัน น้ำหวานกันนาพร รู้สึกผิดมากที่ตบดาวเหนือ มินชีเศรษฐนันเพราะต้องการให้หลานตัดใจจากเธอ พิทักษ์ เอ็กซ์ทิตินัน สงสารดาหวันมาก ขอร้องให้ดาหวันบอกความจริงเรื่องที่ดาหวันเป็นโรคร้าย ดาหวันบอกว่าดาวเหนือจะต้องไม่มีวันรู้ ด้านดาวเหนือก็เสียใจไม่แพ้กัน พยายามที่จะตัดใจเพราะไม่อยากเข้าไปเป็นส่วนเกินของครอบครัวนะดาหวัน ส่วนแม่แท้ๆของดาวเหนือแสงล่า ต่ายชัชดาพร ได้เข้าไปอยู่ในบ้าน ของสุริยนต์ เอิร์ธณัฐนันท์แต่ถูกครอบครัวของภาคภูมิ เตอร์ปริยะ จับตามอง เหมือนสงสัยอะไรบ้างอย่างในตัวแสงล่า เลิก ไต้ฝุ่นตากเพชร เดินทางกลับมาจากต่างประเทศแล้วมาพบกับดาหวันและพิทักษ์พร้อมกับเล่าความจริงว่าเขาชื่อ เลิกแล้วพ่อของเขาได้แต่งงานใหม่กับน้าแสงล่าแม่ของดาวเหนือทั้งสองคนอึ้งเลิกบอกว่าที่ไม่ยอมบอกความจริงเพราะกลัวดาวเหนือจะโกรธ ดาหวันฝากให้เลิกดูแลดาวเหนือด้วยเลิกบอกว่าจะพาดาวเหนือไปอยู่ที่บ้านนครสวรรค์ ดาหวันสบายใจที่เลิกรับปากวันที่ดาวเหนือจะต้องไปได้เอาพวงมาลัยไปไหว้ขอขมานะดาหวันแต่ดาหวันต้อง แสดงเล่นไม่สนใจแต่พอดาวเหนือไปเท่านั้นก็แอบร้องไห้ในที่สุดดาวเหนือก็รู้ความจริงเรื่องของพี่ดาวโจรเลิกสารภาพทำให้ดาวเหนืองอนไม่พอใจเลิก เคมีสุดปัง ช่อง เจ็ด เอช ดี ปล่อยภาพ fitting ละครก่อนข่าวภาคค่ำดราม่าเรื่องใหม่ดุจเล่ห์ดาวลวงสายใยแม่ลูก ที่แม้มิใช่สายเลือดเดียวกันแต่ก็เข้มข้นและผูกพันเหนือสิ่งอื่นใดกระแสฮือฮาแฟนละครปักหมุดรอชมหลังจากเรียกน้ำย่อยกับการเปิดภาพ fitting ละครดราม่าดุจเล่ห์ดาวลวงก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีจากแฟนละครต่างรอชมเคมีใหม่ของคู่พระนางการโคจรพบกันครั้งแรกของไต้ฝุ่นตากเพชรเลขาวิจิตรและนางเอกน้องใหม่น่าจับตามองมิ้นชีเศรษฐนันทองสมบุญประชันอารมณ์กับน้ำหวานกันนาพรพวงทอง ต่ายชัชดาพรธนันทาร่วมด้วยเอิร์ธณัฐนันท์คุณวัฒน์ เอ็กซ์ทิตินันสุวรรณศักดิ์ เตอร์ปริยวิมลโนด เชสฮันเตอร์เบิร์ก ครีมมี่พลอยประพัฒน์อิสรพงษ์พรและนักแสดงอีกมากมาย กำกับการแสดงโดยเสิร์ชทองสิทธิ์โสดาโคตรการันตีความสนุกเสิร์ฟดราม่าเข้มจากค่ายผลิตละครชื่อดัง ดาราวิดีโอ